สวัสดีครับ นี้สันโจอยากจะเอามา ฝากเอามาแชร์ หลักคิดดีๆนะครับ ผมฟังมาจากรายการ หนึ่งรายการลงทุนแมนนะครับเขาเล่าเรื่องผู้บริหาร โคลาโคล่าซึ่งเขาเกษียณไปแล้วแหละนะครับ เป็นข้อคิดที่ดีมากๆสำหรับชีวิตเรานะครับ เขากล่าวสุนทรพจน์นะครับและเขาพูดได้ดีมาก พูดถึงชีวิตเนี่ยแหละครับ คนเรา ชีวิตเรามีอยู่เปรียบเสมือนลูกแก้ว5ลูก ที่เราโยนนะฮะโยนแล้วก็รับหมุนอยู่เนี่ย เปรียบเหมือนลูกแก้ว5ลูกที่เราโยนอยู่ เขาเรียกว่าสมดุลชีวิต นะครับ ท่านกล่าวไว้ดีมากเลยว่า ลูกแก้ว5ลูกนี้มีอะไรมั่ง ท่านเปรียบว่าเหมือนเราโยนลูกแก้วนะชีวิตเราอะวงจรชีวิตเราเหมือนลูกแก้ว5ลูกอะ เราต้องรักษาสมดุลชีวิตให้ได้ ลูกแก้วลูกที่1คืออะไรครับงาน ลูกแก้วลูกที่2คือครอบครัว ลูกแก้วลูกที่3คือเพื่อน ลูกแก้วลูกที่4คือสุขภาพร่างกายเราเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย และก็ลูกแก้วลูกที่5ก็คือเรื่อง ชีวิตคิดบวกนั่นแหละก็คือจิตสมาธินั่นแหละครับก็เรื่องจิตใจนั่นแหละพูดง่ายๆ ก็เขาบอกว่าเปรียบเสมือนว่าเหมือนโยนลูกแก้ว5ลูก ต้องรักษาสมดุลไว้ ครอบครัว หล่นไปแตก ไม่ได้ เขาเปรียบอย่างนี้นะครับ เพื่อนก็ไม่ได้หล่นแตกลงไม่ได้ ร่างกายเราทรุดโทรม หล่นก็ไม่ได้แตกก็ไม่ได้ จิตใจที่ดีคิดดีคิดบวกจะหล่นก็ไม่ได้แต่เขาบอกว่างานหล่นได้ หล่นแตกได้ เปรียบเสมือนว่าเรื่องเพื่อนครอบครัวร่างกายจิตใจที่ดีเราเนี่ยอย่าให้มันหล่น แต่งานหล่นได้ ทำไมแกพูดอย่างนี้ครับ งานนี่เปรียบเสมือนว่าสมมติว่าเราโยนลูกแก้วอยู่5ลูกเนี่ยรักษาสมดุลไว้เนี่ยถ้าลูกแก้วมันหล่น ลูกแก้วมันบิ่นมันแตกเราก็หา งานใหม่ได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แต่ถ้าครอบครัวแตก เขาบอกมันไม่เหมือนเดิม เพื่อนที่รักกันนานๆ ที่ไว้วางใจกันหักหลังเพื่อนทำร้ายเพื่อนอันนี้ก็ไม่ได้ ร่างกายเราถ้ามันชำรุด แล้วมันก็ลำบาก เขาท่านพูดเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะครับและสุขภาพจิตใจเราเนี่ย ชีวิตที่ดีชีวิตที่คิดบวกเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ ใน5อย่างเนี้ย งานครอบครัวเพื่อนสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจเนี่ย4อย่างนี้ห้ามหล่น เห็นไหมฮะ ประมาณว่ารักษาให้มันดีแต่อย่างน้อยงานเนี่ยหล่นบินหาใหม่ได้ท่านพูดเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า สุดท้ายแล้ว4อย่างที่5อย่างทั้งหมดเนี่ย งาน ยังไม่สำคัญเท่ากับครอบครัวเท่ากับเพื่อนเท่ากับร่างกายเท่ากับจิตใจแหละทำไมบอกว่าครอบครัวแตกแล้วเอาใหม่ไม่ได้แต่ครอบครัวมันหาใหม่ไม่ได้นะฮะเพื่อนดีๆอย่างเงี้ยหาใหม่ไม่ได้ ต้องรักษาเอาไว้ นะครับหมายถึงเพื่อนดีๆนะครับ ต้องรักษาเอาไว้เพื่อนที่ปรึกษาได้คุยได้ ร่างกายที่แข็งแรงของเราเนี่ยเราต้องรักษาดีๆ ต้องหมั่นดูแลมันจิตใจที่เบิกบานคิดดียิ้มแย้มแจ่มใสคิดบวกต้องรักษามันให้ได้ ผมว่าเป็นหลักคิดที่ดีมากดีจริงๆครับงานนี่ต่อให้วันนี้เราตกงานเราก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ได้ เราหางานใหม่ได้เราสร้างใหม่ได้นั่นแหละครับหลักคิดนี้ซาโจถึงได้เอามาฝากว่าเป็นหลักคิดที่ ดีมากๆครับ ชีวิตเราต้องมี จุดยืนที่ชัดเจน ในการเดินทางก็เป็นหลักคิดผู้บริหารของโคคาโคล่าที่อดีตที่ผ่านมาผมถือว่าสุดยอดมากถึงได้เอามาแชร์บอกกล่าวต่อกันก็เป็น ข้อคิดดีๆฝากเพื่อนๆใน Facebook นะครับใน YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่อ่านเจอฟังแล้วก็เอามาแชร์สวัสดีครับ